วันนี้มีคนบอกให้ผมนะมารีวิว Phantom Orion กัน ซึ่งแน่นอนว่า Phantom Orion ก็เป็น beyblade ที่ผม ชอบอยู่แล้ว นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ โอ้ยเนาะไอผมรวยกล่องของขวัญเนี่ย ไปไกลๆกัน นี่ beyblade ตัวนี้แหละ เล่นมาจนอ่วมเอาเรื่องนั้นนะสติกเกอร์ตรงสติกเกอร์นี่ไปหมดแล้วนะ ตรงเนี้ยตรงดาวเนี่ยไปแล้ว เดี๋ยวโฟกัสก่อนกล้องโฟไหมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บ มันก็ไม่ค่อยโฟกัสเนาะ ก็ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ จะนี่แหละ ลืมบอกไม่ได้กลับมานานเลย หลังจากที่แบบ เล่นไปเล่นเครื่องใหม่เนาะ คือจะมีเครื่องที่มีชื่อว่า Coffee ไอที่มันเป็นรูปหมี ที่ทุกคนเคยเห็นไหมที่ผมเคยรีวิวแอลโก้แล้วไอตัวเนี้ย ตัวนี้เนี่ยผมรีวิวไปแล้วนะครับ ใช่ผมรีวิวแล้วซึ่งแน่นอนว่าผมก็ได้มันเป็นของปลอม ผมก็เลยแบบช่างมันแล้วกัน แต่วันเนี้ยจะมาตาคิวของโอรอน โอรอนเป็น beyblade ประเภทสาย stamina ที่ผมคิดว่ามัน ตีแรง ใช่ มันตีแรง แล้วก็เป็นอีกเบหนึ่งที่เบริ่งเนี่ยลื่นมากๆ อันนี้ดินน้ำมันมาใส่ไม่รู้หาเล่น เบริ่งนี่ลื่น ลื่นอยู่ ลื่นมาก บางครั้งก็จะลื่น บางครั้งก็ไม่ลื่นนะงงไหม เฮ้ย บางครั้งก็ลื่น บางครั้งก็ไม่ลื่นนะครับ เขาเป็นสาย stamina ที่ ตีแรง มั้ง คือไม่ได้ตีแรงมากเลยแต่ผมชอบมัน เนี่ยเป็นล้อจักรยานได้เลยเนี่ย แล้วแบบเขาอยู่ได้นานนะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าอยู่ได้นาน มากมาก แบบมากมากเลยใช่ สติกเกอร์นี่ก็เป็นรูปของโอรอนนะเนาะ สติกเกอร์นี่ก็เฟี้ยวดี เหล็กนี่หนานะตรงนี้เหมือนเป็นจุดป้องกันหรือเปล่า วิวนี่กลมนะยกเว้นตรงนี้ไม่รู้ทำไมเขาจะเว้นไว้ทำไมเนี่ยกับตรงนี้ตรงเนี้ยวิวมันแต่วิวมันกลมนะ ลูกใหญ่ดี น้ำหนัก ใช้ได้อยู่ พลาสติกตัวนี้เริ่มไปแล้ว คือขณะที่เอาไปกระแทกตึงตึงตึงใส่พื้น แตก ใช่แตก โชคดีนะผมมีกาวตาช้างอยู่ ผมโคตรโชคดีเลยใช่ แล้วกล่อง เอ้าพี่ทำไมไม่เก็บกล่องโอรอน ก็คือกล่องโอรอนผมโยนทิ้งแล้ว จริงๆไม่ได้โยนทิ้งหรอก ก็คือ คือเทนนี่เขาจะใส่มาในกล่องแบบนี้ เนี่ยกล่องแบบนี้ เขากลับไม่ใส่เขาใส่ในถุงโง่ๆแล้วก็เปิดออกมาได้ประมาณนี้ คือไม่ได้ให้ประกอบไม่ได้ให้อะไรเลยนะ ให้แค่ที่ชุดแล้วก็ใส่ถุงโง่ๆเลยแหละ ซึ่ง ก็ เดี๋ยวจะเอามาตีคลิปหน้าให้ดู ไอตัวนี้เก่งนะไอตัวนี้เก่งนะ เก่งเก่งเก่งโคตรเลยแหละ มันเก่งอ่ะแต่มัน ยังไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นอ่ะ คือผมให้มันอยู่ในระดับที่เก่งแต่ไม่ได้เก่ง มากๆเพราะว่า น้ำหนักมันมากก็จริงครับแต่มันแพ้ทางสายตีที่หนักกว่ามันนั่นเอง หรือว่าตัวที่กดหัวมันนะผมก็เลยคิดว่ามันไม่ได้เก่งอะไรมาก ผมคิดว่าประมาณนั้นมันไม่ได้เก่งอะไรมากนะ แต่ถ้ามาสู้กับ stamina ไอตัวที่มันไม่ใช่ attack หรือ balance หรืออะไรที่มันหนักๆเนี่ยยังไงผมว่าถ้ามาสู้กับสาย defense และ stamina ผมว่ามันไม่มีใครเอาลงแน่เลย มันเป็น beyblade แห่ง ผมไม่ได้เชิงว่ามันเป็น defense แหละมันเป็นสาย stamina ที่ผมชอบอยู่ ในระดับหนึ่งนะครับ คือมันไม่ได้เก่งมากเลยแต่ผมชอบไงมันไม่ได้เก่งมากเลยแต่ผมชอบเฉยๆ พอดูดิ ดูมันหมุนดิ เดี๋ยวหมุนให้ดูไหม ดูดิ คือการหมุนผมชอบมันดีนะเฮ้ย การหมุนชอบมันดีนะ เนี่ย คือมันมีจานนี่ไงเนี่ยมันเอามาจากไว้ defense ไง มันมีจานอะเวลามันหมุนอะ มันก็จะได้หมุนได้นานยิ่งขึ้นนะครับ แมริ่งนี่ก็ลื่นเอาเรื่องนะเนี่ย คือ รวมๆแล้วผมให้8 เต็ม 10นะอีก เฮ้ยไม่ได้ให้8เลยดิผมให้ 9.5 เลยคืออีกหนึ่งก็คือมันแพ้พลัง attack เยอะ แต่ถ้าแบบ attack ตอนนั้นมันตีเบาหรือว่าถ้าทำให้มันหนักกว่านี้แล้วเหล็กมันอะตอนเนี้ย ควรจะหนาเท่าตรงเนี้ยผมว่า แน่นอน แทบไม่มีใครเอาลงอะ เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวที่ก็เก่งมากเลยนะ ด้วยแบริ่งอันสุดเลิศประยุทธ์ของมันนี่แหละมันทำให้มันเก่ง อ้าวแล้วมันเก่งได้ไงใช่ครับน้ำหนักมันอยู่แค่ตรงขอบส่วนตรงกลางอะ มันเป็นพลาสติกงูบวกกับตูดบวกกับ เฟสงูก็คือมารวมกันมันจะไม่หนักเท่าขอบ ทำให้เกิดอะไรขึ้น มันเกิดแรงหนีศูนย์กลางยิ่งน้ำหนักเยอะนะมันยิ่งเกิดแรงหนีศูนย์กลางมหาศาล เขาเรียกงี้หรือเปล่า ไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่ผมเรียกงี้นะ เหมือนผมจะเรียกมันว่าการตั้งตรงเรียกประมาณนั้น โคตรปัญญาอ่อนเลย ซึ่งสติกเกอร์นี่ผมว่าเท่ไหม ทุกคนว่าเท่ไหม เท่ไหม สติกเกอร์เท่ไหม เท่นะ ผมว่าเท่นะ น่าจะเท่นะ โอเคครับ แค่นี้แหละ ลาก่อน บาย ไปดีนะเพื่อน โอ้ย ไม่ดีแล้วก็ได้ โอเคนะครับนี่ก็คือโอรอนเนาะ สำหรับวันนี้ยังไม่บายหรอก ก็คือ ผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มันเดี๋ยวผมจะมาตีกันให้ดูเดี๋ยวผมจะลงคลิปตอนเย็น เดี๋ยวผมจะมาตีกับ ทุกเบในบ้านผมไม่ดูเดี๋ยวผมมาให้ดูแป๊บนึงนะ จริงๆผมมีเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าเอาประมาณนี้กัน คือถ้าเพื่อนผมมาผมอาจจะไม่ได้มาตีเลยก็ได้นะ นี่ผมจะมาตีทั้งหมดเลยก็ได้ <coughs> เอามาตีทั้งหมดเลยครับ อ้าวพี่ชอบแอลตาก็จะซักเตอร์ที่สุดไม่ใช่หรอ อันนี้ใช่ชอบไอตัวนี้ที่สุด แต่ว่าชอบถ้าเป็นเรื่อง stamina เนี่ยจะชอบไอตัวนี้มากกว่า นะไอตัวนี้ บอลซอก็มีด้วยนะ แน่นอนว่าเดี๋ยวยังไงก็จะเอามาต่อสู้ภายในคลิปหน้าให้แน่นอน สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ